สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ หรือผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชม วิวมะลิ 105 ที่ผมทำไว้นะครับ ที่ลงคลิปไปฉีดยากับใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันบ้างนะครับว่า มีคนถามอยู่นะครับว่ามะลิ 105 เนี่ย เราปลูกช้า แล้วมีผลเสียอะไร ก็ดูนะครับนี่ 1ต้นเขาก็จะอ่อนแอหน่อยนะครับ 2โรคก็ มาด้วยนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ หนอนครับ นี่นะครับ วิธีสังเกตนี่ ใบออกขาวๆเต็มเลยนะครับนี่ มีคนถามในคำถามด้วยนะครับว่า ถ้า เราฉีด ใส่ปุ๋ยแล้วเราก็ฉีดยาฆ่าแมลงใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยาฆ่าแมลง ฉีดยาฆ่าหนอน ผมก็ใช่ครับผมอยากจะให้ทุกท่านทำตามที่ผมบอกนะครับ อ่ะเนี่ยผมเอาแปลงมะลิ105แปลงเนี้ยทดลองให้พวกท่านดูเลยอันนี้ผมยังไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยนะครับ ฉีดแค่ยาฆ่าหญ้าไปงวดที่แล้วแล้วก็ ใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ยหลังจากใส่ปุ๋ยแล้ว ถ้าเราไม่ฉีดยาหนอนหรือแมลงนะครับนี่พวกท่านดูเลยนะครับนี่ หนอนม้วนใบนะครับ เนี่ย พวกท่านเห็นไหมครับเนี่ย ขาวเต็มเลยนะครับเนี่ยขาวเต็มแปลงนะครับ ยอดมันก็จะกัดขาดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ถามว่าปล่อยไว้ได้ไหมเนี่ยไอ้ขาวเนี้ย มันก็ปล่อยไว้ได้นะครับเนี่ย เราถ้าพวกท่านคิด จะทำเอาไว้กินนะครับเอาไว้เก็บเอาไว้กินนะครับ พวกท่านทำได้ครับ ทำแบบหว่านให้มันบางๆไม่ต้องหนานะครับ ข้าวก็จะออกมาตามรูปนี้เลยนะครับก็คือเราหว่านไม่ต้องหนานะครับก็ มะลิ105ผมก็จะให้หว่าน อยู่ที่ไร่ละ3ถังนะครับ นี่หว่านน้ำนะครับถ้าหว่านน้ำตมผมก็ ไม่ใช่นะครับพูดผิดถ้าหว่านแห้งผมก็จะแนะนำให้ทุกท่านหว่านที่3ถังครึ่งนะครับ ก็คือกันแล้งกันตายนั่นแหละนะครับ มาเดี๋ยววันนี้ก็จะพามาดูนะครับไอ ตัวต้นเหตุของ โรคที่เป็นอยู่นี่ก็คือ ผีเสื้อนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ว่าระยะข้าวระยะแตกกอเนี่ย มันจะเป็นยังไงนี่ครับผมเจอแล้วนะครับ นี่ครับ ท่านเห็นนี่ไหม เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ ผมดึงออกมาให้ดู นี่นะครับ พวกท่านเห็น ใบที่เขาม้วนๆนี่ไหมครับ นี่แหละนะครับ ใบที่ม้วนๆเนี่ย ก็จะม้วนตายไปอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเกิดจากหนอนกอนะครับ เนี่ยเต็มเลยครับเนี่ย ถ้าลักษณะข้าวพวกท่านเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วไม่ฉีดยานะครับ ไม่ฉีดยาหนอน เรียบร้อยแน่นอนครับ นี่ผมก็ยังไม่ได้ฉีดเลยนะครับ แต่ยาที่ผมแนะนำให้ฉีดในช่วงนี้ก็พวกวัวตะโกนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูนะครับนี่ ถามมาฉีดยา ใส่ปุ๋ยเยอะเกินไป นี่นะครับแทบจะใส่ปุ๋ยแค่ไร่ละ5 กิโลนะครับ นี่ผลลัพธ์ ออกมา เต็มไปหมดครับเนี่ยขาวเต็มเลยครับ เขาเรียก หนอนม้วนใบเข้าทำลายนะครับ ระยะนี้หนอนม้วนใบกับหนอนกอเข้าทำลาย วิธีสังเกตก็ พวกท่านเห็นนกกระยางบินเต็มเลยมั้ยนี่แหละนะครับ คือ วิธีสังเกตว่าถ้านกกระยางลงก็แปลว่าหนอนลงข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ถามว่า อย่างที่ผมบอกพวกท่านนะครับ ว่าระยะเนี้ย เราปล่อยไว้ได้ไหมพวกหนอนกอหนอนม้วนใบเนี่ย ถ้าพวกท่านเก็บเอาไว้กินนะครับ ผมก็จะแนะนำว่าปล่อยได้ครับระยะนี้ ปล่อยได้ แต่จะมีหนึ่งระยะครับ ที่ผมอยากจะบอกพวกท่านให้ฉีดยังไง พวกท่านก็ต้องฉีดนะครับ ระยะ แต่ถ้าระยะอย่างภาพที่เห็นเนี่ยพวกท่านก็สบายใจได้ครับ ยังไม่ต้องลงทุนยังไม่ต้องฉีดอะไรใส่ปุ๋ยแล้วก็ปล่อยตามธรรมชาติไปครับ ปล่อยให้เขาฟื้นเอง ไอ้ต้นไหนตายบ้างก็ตายไป ไอ้ต้นไหนฟื้นก็ฟื้นอย่างเงี้ยครับ เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากครับ เราได้กินแน่นอน แต่ถ้าพวกท่านจะทำเป็นเชิงธุรกิจหรือทำเป็นเพื่อขายหรือ ทำเป็นอาชีพแบบพวกท่านต้องฉีดครับ ระยะเนี้ยระยะที่หนึ่งพวกท่านต้องฉีดเขาเรียกระยะข้าวเล็กหรือระยะแตกกอที่พวกท่านเห็นเนี่ยนะครับ เรามาคุยถึง ถ้าเราไม่ลงทุนเราไม่ ใส่ยาเลย เราไม่ใส่ปุ๋ยด้วยไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่ยาลักษณะข้าวก็จะตามนี้ครับ อะไรจะกินจะเกิดก็ปล่อยเขานะครับ แต่ระยะตอนข้าวเริ่มกลมนะครับ ก็คือข้าวจะเริ่มกลมเป็นเหมือนคลิปที่ผมบอกอะกลมเหมือนดินสอก่อนนะครับ ก่อนจะเป็นใบธงใบสุดท้ายอยู่เล็กๆข้างในใบนะครับ ระยะนั้นน่ะพวกท่านต้องใส่ปุ๋ย แล้วก็ฉีดยาหนอนกอหนอนม้วนใบนะครับ แล้วก็เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลกันไว้เลยนะครับ ผมจะบอกพวกท่านไว้ว่า ถ้าพวกท่านไม่ทำอย่างที่ผมบอกเนี่ย พวกท่านจะออกรวงมาเป็นสีขาวหมดแปลงเลยครับ เพราะลักษณะเนี้ย หนอนมันจะเข้ามาทำลายแล้วนะครับ เนี่ยครับ ไส้เส้ยเหี่ยวแดงเต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยหนอนกินใบเต็มเลยครับมะลิผม เห็นไหมครับเนี่ย คือเราทำนาเราอย่ามองครับว่าลงทุนเยอะ ลงทุนน้อย พวกท่านต้องมองด้วยว่าข้าวพวกท่านเป็นไหม บางทีเราใส่ปุ๋ยไปเนี่ย ข้าวไม่เป็นไรครับเขียวใบไม่มีหนอนไม่มีอะไรกินโอ้พวกท่านก็ไม่ต้องฉีดครับรอไว้ก่อน แต่ถ้าตราบใดที่พวกท่านเห็นว่าข้าวพวกท่านมีรอยแทะรอยกินแล้ว ฉีดเถอะครับ ฉีดดีกว่าเราไม่ฉีดครับเชื่อผม เพราะว่าถ้าพวกท่านฉีดพวกท่านหนึ่งเลยพวกท่านก็สบายใจสองข้าวก็ได้เวลาไปแตกกงแตกกอสูงขึ้นไม่ใช่ว่า มัวแต่จะต้อง ต้นแม่มาตายเนี่ยดังภาพนี้เนี่ยยอดขาวเต็มเนี่ย ระวังด้วยนะครับเนี่ย แต่ช่วงนี้ก็ไม่ทันแล้วครับทุกท่านไม่ต้องไปเครียดแล้ว ออกรวงนะครับปีหน้าเอาใหม่ เรามาพูดถึงปีหน้าก็เนี่ยระวังให้ดีนะครับช่วงข้าวต้นเล็กๆอ่อนๆอย่างเงี้ย หลังจากเราใส่น้ำใส่ปุ๋ยไปแล้วก็ ให้ฉีดยาพวกหนอนกอหนอนบนใบไว้ก่อนเลยนะครับ แต่ถ้าคนไม่มีงบก็ ใช้ธรรมชาติเป็นหลักครับอย่างเช่น ให้พวก นกนึกมากิน ไปก่อนนะครับเนี่ยนกระยะเนี่ยนกกระยางก็จะมาเก็บกินให้เราครับทำให้หนอนไม่รุนแรงได้ นะครับ แต่ผมก็แนะนำให้ฉีดดีกว่านะครับยาก็ไม่ได้แพงอะไรฉีดแล้วเราก็จะดีกว่านะครับก็แค่ฉีดแค่3ช่วงเองครับเรื่องพวกยาฆ่าแมลงยาอะไรพวกนี้ ก็คือช่วงแรกก็คือช่วงแตกกอ แล้วก็ช่วงต้นแบน แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือต้นกลมเองครับ พวกฮอร์โมนอะไรก็ไม่ต้องไปใส่ก็ได้ครับเราเน้นแค่แมลงกับปุ๋ยทางดินแค่นั้นเองครับนี่ขนาดใส่5กิโลหนอนแมลงยังกินขนาดนี้เลยครับเนี่ย นี่แหละครับ ผมถึงได้บอกว่าบางทีมันก็ควรจะต้องลงทุนนะครับในเมื่อเราก็มาถึงตอนนี้แล้ว เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการฉีดแล้วครับ ก็มาบอกนะครับให้ระวังไว้ทำข้าว เรามาดูภาพนี้ต่อนะครับ นี่ก็คือ มะลิ105นะครับเนี่ยระยะเนี้ย ก็ให้ระวังเรื่องเพี้ยกระโดดนะครับเนี่ยระยะเนี้ยถ้าเราไม่ฉีดเพี้ยกระโดดมันจะเข้ามาทำลายครับระยะเนี้ย เนี่ย ถ้าชอบคลิปผมยังไงก็ กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับอันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับพวกแมลงนะครับ ที่ถามว่าใส่ปุ๋ยแล้ว ถ้าไปฉีดยาฉีดฮอร์โมนฉีดเชื้อราอะไรก็ถ้าเป็นก็ต้องฉีดครับท่าน ถ้าพวกท่านไม่ฉีดยังไงก็ แล้วพวกท่านจะทำทำไมครับนา พวกท่านไม่ลงทุนพวกท่านจะปลูกแบบธรรมชาติเหมือนที่เคยปลูกกันมันทำไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวนี้ทุกอย่างต้องลงทุนหมดแล้วครับ นี่นะครับเนี่ย ลักษณะข้าวเนี่ยโดนกัดเต็มเลยเห็นไหมครับ แต่อันนี้ยังถือว่าไม่เจอหนอนนะครับเพราะว่านกเขาช่วยทำลายไปเยอะนะครับ นกกระยางตัวสีขาวๆนะครับก็ช่วยเรากินไปเยอะนะครับ ก็ถ้าเป็นข้าวระยะนี้นะครับ ก็คือระยะ 30 วันหรือ 20 กว่าวัน ถึง 30 วันผมก็จะแนะนำเนี่ยครับ ผมจะแนะนำให้ใช้พวกเวอร์ตาโกแพงหน่อยครับ แต่ฉีดแล้วคุมได้ทั้งเพลี้ยไฟด้วยนะครับ ระยะนี้ เนี่ย นี่แหละครับ นี่ก็ต้นเริ่มแบนแล้วเห็นไหมครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะฉีดรอบนี้นะครับหนึ่งรอบ นี่เรียกระยะต้นแบนนะครับ ก็จะฉีดรอบนี้หนึ่งรอบ แล้วก็ผมก็จะไปฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่งก็คือต้นกลมนะครับ คือเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปบอกแล้วกันครับว่ามะลิ เราจะลงทุนน้อยๆเนี่ยมันทำได้ไหม นะครับ ก็กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับ ขอบคุณครับ